ประกาศสงกรานต์ปีฉลู 2564 นางสงกรานต์ทรงนาม รากษสเทวี เสด็จไสยาสน์หลับเนตร เหนือหลังวราหะ เริ่มเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ 16 เมษายน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จัดทำภาพวาดนางสงกรานต์ประจำปี 2564 พร้อมเผยแพร่ประกาศสงกรานต์ของฝ่ายโหรพราหมณ์ กองพระราชพิธี สำนักพระราชวัง ดังนี้ ปีฉลู มนุษย์ผู้ชาย ธาตุดิน ตรีศก จุลศักราช 1383 ทางจันทรคติ เป็นอธิกมาส ทางสุริยคติ เป็นปกติสุรทิน วันที่ 14 เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติ ตรงกับวันพุธ ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 6 เวลา 3:39 น. 40 วินาที นางสงกรานต์ทรงนามว่า รากษสเทวี ทรงพาหุรัด ทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมรา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จไสยาสน์หลับเนตร มาเหนือหลังวราหะ เป็นพาหนะ วันที่ 16 เมษายน เวลา 7:37 น. 12 วินาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1383 ปีนี้ วันอาทิตย์เป็นธงชัย วันจันทร์เป็นอธิบดี วันเสาร์เป็นอุบาท วันพุธเป็นโลกาวินาศ โดยวันเสาร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 400 หา ตกในโลกมนุษย์ 40 หา ตกในมหาสมุทร 80 หา ตกในป่าหิมพานต์ 120 หา ตกในเขาจักรวาล 160 หา นาคให้น้ำ 6 ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ ชื่อป่าปะ ข้าวกล้าในภูมินา จะได้ผล1ส่วน เสีย9ส่วน มหาชนร้อนใจ ด้วยอาหาร แลเกณฑ์ธาราที่คุณ ตกราศีอาโป น้ำ น้ำมาก เปิดตำนานนางสงกรานต์ สำหรับเรื่องราวความเป็นมาของนางสงกรานต์นั้น มีบันทึกไว้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กล่าวตามพระบาลีฝ่ายรามัญว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่ง รวยทรัพย์ แต่ไม่มีบุตรไว้สืบสกุล โดยบ้านของเศรษฐีคนนี้ตั้งอยู่ใกล้กับนักเลงสุราที่มีบุตร2 คน วันหนึ่ง นักเลงสุราต่อว่าเศรษฐีที่ไม่มีบุตร จนกระทั่งเศรษฐีน้อยใจ จึงได้บวงสรวงพระอาทิตย์ พระจันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตร แต่แม้ว่าเศรษฐีจะตั้งจิตอธิษฐานอยู่นานกว่า3 ปี ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีบุตร กระทั่งวันหนึ่งเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษ เศรษฐีได้พาบริวารไปยังต้นไทรริมน้ำ พอไปถึงก็ได้นำข้าวสารลงล้างในน้ำ7 ครั้ง แล้วหุงบูชา อธิษฐานขอบุตรกับรุกขเทวดาในต้นไทรนั้น รุกขเทวดาเห็นใจเศรษฐี จึงเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ ไม่ช้าพระอินทร์ก็มีเมตตา ประทานเทพบุตรให้องค์หนึ่ง นามธรรมบาล ลงไปปฏิสนธิในครรภ์ภรรยาเศรษฐี ไม่ช้าเทพบุตรก็คลอดออกมา เศรษฐีจึงตั้งชื่อให้กุมารน้อยนี้ว่า ธรรมบาลกุมาร และได้ปลูกปราสาทไว้ใต้ต้นไทรให้กุมารนี้อยู่อาศัย เวลาผ่านไป ธรรมบาลกุมารโตขึ้น ได้เรียนรู้ภาษานก และเมื่ออายุ7 ขวบ ก็ได้เรียนไตรเพทจบ ธรรมบาลกุมารจึงได้เป็นอาจารย์ บอกมงคลต่างๆแก่คนทั้งหลาย อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวกบิลพรหมได้ลงมาถามปัญหากับธรรมบาลกุมาร3 ข้อ โดยตั้งเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้ จะตัดศีรษะธรรมบาลกุมารเสีย ซึ่งปัญหาที่ท้าวกบิลพรหมถามธรรมบาลกุมาร ก็คือ ตอนเช้าสีอยู่ที่ไหน ตอนเที่ยงสีอยู่ที่ไหน และตอนค่ำสีอยู่ที่ไหน เมื่อได้ฟังคำถามดังนั้น ธรรมบาลกุมารไม่สามารถตอบได้ จึงขอผัดผ่อนท้าวกบิลพรหมไปอีก7 วัน ระหว่างนั้น ธรรมบาลกุมารก็ได้พยายามคิดหาคำตอบ กระทั่งล่วงเข้าวันที่6 ธรรมบาลกุมารก็ลงจากปราสาทมานอนอยู่ใต้ต้นตาล โดยคิดว่าหากไม่สามารถตอบปัญหานี้ได้ ก็ขอตายในที่ลับ ยังดีกว่าไปตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหม นับเป็นโชคดีที่ธรรมบาลกุมารสามารถฟังภาษานกได้ และบังเอิญบนต้นไม้มีนกอินทรี2 ตัวผัวเมียเกาะทำรังอยู่ ธรรมบาลกุมารจึงได้ยินนก2 ตัวผัวเมียสนทนากัน โดยนางอินทรีถามสามีว่า พรุ่งนี้จะไปหาอาหารแห่งใด สามีได้ตอบนางนกไปว่า เราจะไปกินศพธรรมบาลกุมาร ซึ่งจะถูกท้าวกบิลพรหมฆ่า เพราะตอบปัญหาไม่ได้ นางนกจึงถามว่า คำถามที่ท้าวกบิลพรหมถามคืออะไร สามีก็เล่าให้ฟัง ซึ่งนางนกก็ไม่สามารถตอบได้ สามีจึงเฉลยว่า ตอนเช้า สีจะอยู่ที่หน้า คนจึงต้องล้างหน้าทุกๆเช้า ตอนเที่ยง สีจะอยู่ที่อก คนจึงเอาเครื่องหอมประพรมที่อก ส่วนตอนเย็น สีจะอยู่ที่เท้า คนจึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอน เมื่อได้ยินดังนั้น ธรรมบาลกุมารก็ได้จดจำสิ่งที่สามีนกพูดไว้ กระทั่งวันรุ่งขึ้น ธรรมบาลกุมารได้นำคำตอบดังกล่าวไปตอบกับท้าวกบิลพรหม เมื่อท้าวกบิลพรหมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ท้าวกบิลพรหมจึงตรัสเรียกธิดาทั้งเจ็ดอันเป็นบาทบาจาริกาพระอินทร์มาประชุมพร้อมกัน และบอกว่าจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมารตามคำท้าไว้ แต่ปัญหาก็คือ พระเศียรของพระองค์หากตกไปอยู่ที่ใดก็จะเป็นอันตรายต่อที่นั้น อย่างเช่น หากตั้งเศียรไว้บนแผ่นดินไฟก็จะไหม้โลก แต่ถ้าโยนขึ้นไปบนอากาศฝนก็จะแล้ง หรือถ้าจะทิ้งในมหาสมุทรน้ำก็จะแห้ง ด้วยเหตุนี้ท้าวกบิลพรหมจึงมอบหมายให้ธิดาทั้งเจ็ดผลัดเวรกันนำพานมารองรับเศียร โดยให้นางทุงสะผู้เป็นธิดาองค์โตเป็นผู้เริ่มต้น ซึ่งนางทุงสะก็เชิญพระเศียรของท้าวกบิลพรหมเวียนขวารอบเขาพระสุเมรุ 60 นาที จากนั้นนำไปประดิษฐานไว้ในถ้ำคันธชุรี หน้าเขาไกรลาศ และเมื่อครบกำหนด 365 วัน ซึ่งโลกสมมุติว่าเป็นปีหนึ่ง เวียนมาถึงวันมหาสงกรานต์ เทพธิดาทั้งเจ็ดก็จะทรงพาหนะของตน ผลัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของบิดาออกแห่ ทำเช่นนี้ทุกๆปี และเนื่องจากเทพธิดาทั้งเจ็ดปรากฏตัวในวันมหาสงกรานต์เป็นประจำ จึงได้ชื่อว่านางสงกรานต์ ส่วนท้าวกบิลพรหมนั้น นัยยะก็คือพระอาทิตย์ เพราะกบิลหมายถึงสีแดง ทั้งนี้ในแต่ละปีนางสงกรานต์แต่ละนางจะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันตามวันมหาสงกรานต์ และจะมีนามอาหาร อาวุธ สัตว์ที่เป็นพาหนะต่างๆกัน ดังนี้ ถ้าวันอาทิตย์เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์นามทุงสะเทวี ทรงพาหุรัต ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพร ผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวา ทรงจักร พระหัตถ์ซ้าย ทรงสัง เสด็จมาบนหลังครุฑ แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันอาทิตย์ ชื่อนางแพงศรี คำทำนาย ถ้าวันอาทิตย์เป็นวันมหาสงกรานต์ ปีนั้นพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่สู้จะงอกงามนัก ถ้าวันอาทิตย์เป็นวันเนา ข้าวจะตายฝอย คนต่างด้าวจะเข้าเมืองมาก ท้าวพระยาจะร้อนใจ ถ้าวันอาทิตย์เป็นวันเถลิงศก พระมหากษัตริย์จะมีพระบรมเดชานุภาพ ปราบศัตรูได้ทั่วทุกทิศ ถ้าวันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ นามโคราคาเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกปีบ อาภรณ์แก้วมุกดา ภักษาหารเตลัง น้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังพยัคฆ์ เสือ แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันจันทร์ ชื่อนางมโนรา คำทำนาย ถ้าวันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ตลอดจนคุณหญิงคุณนายทั้งหลาย จะเรืองอำนาจ ถ้าวันจันทร์เป็นวันเนา มักเกิดความไข้ต่างๆ และเกลือจะแพง นางพญาจะร้อนใจ ถ้าวันจันทร์เป็นวันเถลิงศก พระราชินีและเท้านางฝ่ายในจะมีความสุขสำราญ ถ้าวันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ นามรากษสเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมรา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จมาบนหลังวราหะ หมู แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันอังคาร ชื่อนางรากษสเทวี คำทำนาย ถ้าวันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์ โจรผู้ร้ายจะชุกชุม จะเกิดการเจ็บไข้ร้ายแรง แต่ถ้าวันอังคารเป็นวันเนา ผลหมากรากไม้จะแพง ถ้าวันอังคารเป็นวันเถลิงศก ข้าราชการทุกหมู่เหล่าจะมีความสุข มีชัยชนะแก่ศัตรูหมู่พาล ถ้าวันพุธเป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ นามมณฑาเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกจำปา อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ ภักษาหารนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังคัทรภะ ลา แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันพุธ ชื่อนางมันทะ คำทำนาย ถ้าวันพุธเป็นวันมหาสงกรานต์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะได้รับการยกย่องจากต่างประเทศ ถ้าวันพุธเป็นวันเนา ข้าวปลาอาหารจะแพง แม่ม่ายจะพลัดที่อยู่ ถ้าวันพุธเป็นวันเถลิงศก บรรดานักปราชญ์ราชบัณฑิตจะมีความสุขสำราญ ถ้าวันพฤหัสบดีเป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์นามกิริณีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จมาบนหลังคชสาร ช้าง แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันพฤหัสบดี ชื่อนางงัญญาเทพ คำทำนาย ถ้าวันพฤหัสบดีเป็นวันมหาสงกรานต์ ผู้น้อยจะแพ้ผู้เป็นใหญ่ และเจ้านาย ถ้าวันพฤหัสบดีเป็นวันเนา ผลไม้จะแพง ราชตระกูลจะมีความร้อนใจ ถ้าวันพฤหัสบดีเป็นวันเถลิงศก สมณชีพราหมณ์จะปฏิบัติกรณียกิจอันดีงาม ถ้าวันศุกร์เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์นามกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลนี อาภรณ์แก้วบุษราคัม ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จมาบนหลังมหิงสา ควาย แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันศุกร์ ชื่อนางรินโท คำทำนาย ถ้าวันศุกร์เป็นวันมหาสงกรานต์ พืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์ ฝนชุก พายุพัดแรง ผู้คนจะเป็นโรคตาและเจ็บไข้กันมาก ถ้าวันศุกร์เป็นวันเนา พริกจะแพง แร้งกาจะเป็นโรค สัตว์ป่าจะเป็นอันตราย แม่ม่ายจะมีลาภ ถ้าวันศุกร์เป็นวันเถลิงศก พ่อค้าคหบดีจะทำมาค้าขึ้น มีผลกำไรมาก ถ้าวันเสาร์เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์นามมโหธรเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาบนหลังมยุรา นกยูง แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันเสาร์ ชื่อนางสามาเทวี คำทำนาย ถ้าวันเสาร์เป็นวันมหาสงกรานต์ โจรผู้ร้ายจะชุกชุม จะเกิดการเจ็บไข้ร้ายแรง ถ้าวันเสาร์เป็นวันเนา ข้าวปลาจะแพง ข้าวจะได้น้อย ผลไม้จะแพง น้ำน้อย จะเกิดเพลิงกลางเมือง ขุนนางจะต้องโทษ ถ้าวันเสาร์เป็นวันเถลิงศก บรรดาทหารทั้งปวงจะมีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรู อย่างไรก็ตาม ยังมีคำทำนายนางสงกรานต์ที่ทำนายตามความเชื่อเกี่ยวกับอิริยาบถของนางสงกรานต์ไว้ดังนี้ 1. ถ้านางสงกรานต์ยืนมาจะเกิดความเดือดร้อนเจ็บไข้ 2. ถ้านางสงกรานต์นั่งมาจะเกิดความเจ็บไข้ ผู้คนล้มตาย และเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ 3. ถ้านางสงกรานต์นอนลืมตา ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข และ 4. ถ้านางสงกรานต์นอนหลับตา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี